สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Tractor John Deere นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมครับเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผม ว่าสองตัวนี้นะครับผมที่ใช้กับรถ ห้าสิบแรงนะครับ หรือ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ก็สองยี่ห้อนี้นะครับผมรับรองว่าไถดีที่สุดแน่นอนนะครับไถได้ลึกนะครับผม แล้วมาดูว่าสี่สิบแรงเนี่ย ใส่ได้ไหมนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้จะเป็นผานบุกเบิกนะครับ ก็ จะเป็นยี่ห้อ Green System แต่นะครับดูตรงนี้นะครับ เค เอช แอล นะครับมันก็แค่หิงหลีนะครับผมโค้งแค่หิงหลีชัดๆนะครับ ใหญ่ครับผมใหญ่มากอันนี้เป็นจานยี่สิบสี่นะครับลูกปืนใหญ่นะครับ ใช้กับ ห้าสิบแรงสี่สิบแรงหรือสี่สิบห้าแรงนะครับสี่สิบแรงเนี่ยใส่ได้สบายนะครับสลักเป็นสลักแคปทูนะครับสลักใหญ่ นะครับ เป็นสามจานนะครับ ตัวนี้จะเป็นผานพ่วนนะครับหกจานเหมือนกันครับ เป็นของอ่า กีซิเต็มเอ้ยเป็นของอ่ะโทษทีนะครับเป็นของอ่า ไข่แห่งหลีนะครับผมเหมือนกันนะครับไข่แห่งหลี เป็นของเคสโครงอ่าโครงเหลี่ยมนะครับ เค เอส แอล เหมือนกัน นะครับเป็นฐานใบยี่สิบสี่นะครับหกใบ นะครับจานยี่สิบสี่ อันนี้ก็ใช้กับรถแทรกเตอร์รุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ หรือ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ ก็ใช้ร่วมกันนะครับกับรุ่นพี่อย่างห้าสิบแรงนะครับผม เนี่ย เพราะว่าตัวรถนะครับก็เท่ากันนะครับ ความแรงความเร็วนะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ผม บอกได้เลยว่าสูสีนะครับผม สี่สิบแรงกับตัวสี่สิบห้าแรงเนี่ยสูสีแน่นอนนะครับแต่ห้าสิบแรงจะมากกว่า นะครับเพราะว่ามีเทอร์โบนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าอยู่นะครับ แต่ราคาก็จะประหยัดแต่อุปกรณ์ก็ใช้ตัวเดียวกันครับผมร่วมกัน นะครับ ตัวนี้จานยี่สิบสี่นี่ลากสบายนะครับผมนะครับ อ่ะ ก็ มี ลูกค้านะครับ เอาไปลาก อุปกรณ์นะครับ เครื่องปลูกอ้อยนะครับผมนะครับสี่สิบแรงโอ้ไหวสบายครับเครื่องไม่มีโหลดนะครับ ไป ได้สบายเลยนะครับ ก็ อีกคลิปหนึ่งก็เป็นของ Tractor Boy นะครับผม ลากผานบุกเบิกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นใบยี่สิบหก ใบยี่สิบหกนะครับโอ้สบายเครื่องไม่มีโหลดครับผม ใส่ได้ลึกเลยนะครับ ก็ลองไปชมกันดูนะครับผมของอ่าคลิป Tractor Boy นะครับ โอ้แต่ใหญ่มากครับทุกคน ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ เนี่ยผานสองตัวเนี้ยผมรับรองว่าไถดีแน่นอน สู้ดินแข็งครับผมสู้ดินแข็ง ผานพวนก็ สู้ดินแข็ง ถ้าเป็นโครงแบบนี้นะครับผมไถดีแน่นอนนะครับไถลึกแน่นอน นี่สบายเลย ก็ ชื่อก็เป็น น่าจะต้นตำรับอยู่แล้วนะครับผมของพวกผานนะครับ สู้ดินแข็งสบายครับผมสองโครงนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าลูกค้าไปซื้อรถนะครับผมผมแนะนำเลยให้เลือกเนี่ย ระหว่างผานผานพวนให้เอาตัวนี้แล้วก็ผานบุกเบิกก็ให้เอายี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อมันก็เป็นของไข่ไข่หลีนะครับทั้งคู่แต่ มาติดตาเป็นของไอ้ คีซิสเต็มนะครับผม นะครับ โอ้ยใหญ่มากครับผมใหญ่มาก สมบุกสมบันนะครับ นี่ลากได้สบายนะครับลูกปืนก็ใหญ่นะครับ นี่ลูกปืนก็ใหญ่ ลูกปืนมันใหญ่แล้วก็แต่ ถ้ามันใหญ่มันก็ดีครับผมมันทนทานนะครับเวลามันไป ไถ นะครับไปถูกตอถูกอะไรมันก็ มันไม่หักไม่แตกครับผมนะครับ เนี่ย ใช้กับสี่สิบแรงนี่สบายเลย จานยี่สิบสี่ใหญ่ๆครับผมนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ จะได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับหรือเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท ประมาณห้าหมื่นแปดนะครับ ประมาณห้าหมื่นแปดหรือ อ่าประมาณห้าหมื่นแปดนะครับผม นะครับห้าหมื่นแปดถึงหกหมื่นนี่แหละอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ราวๆเหมือนกันนะครับสองราคาก็ ราวๆพอๆกัน นะครับราคาก็พอๆกัน แต่ที่จำได้ก็น่าจะเป็นผานพวนนี่น่าจะถูกกว่าผานบุกเบิกนะครับ น่าจะถูกกว่า นะครับก็ ลองโทรมาสอบถามดูครับผมนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นของรถเล็กรถใหญ่นะครับอุปกรณ์พวกอ่าโรตารี่ที่ดินนะครับผมก็มีนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องปลูกอ้อยนะครับผมมีนะครับ ก็ท่านไหนที่ ท่านไหนที่สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับก็ มือหนึ่งมือสองนะครับตอนนี้ก็มีห้าสิบแรงนะครับอีกคันหนึ่งเข้ามานะครับคันนี้สวยมากนะครับอุปกรณ์ครบชุดเป็นของกรีนซิสเต็มทั้งหมดนะครับผม ไม่ก็ประมาณพันห้าครับผมราคาห้า ห้าแสนเก้านะครับผมนะครับอันนี้ใหม่ใหม่มากแต่รถไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับผมนะครับหากท่านใดสนใจก็ ลองโทรมาสอบถามได้ครับผมนะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปด นะครับผมเซลล์บิ๊กเอ็มนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับอย่างคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ